สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขวิ่งตัวเดียวบนและล่างนะครับตัวเดียวบนและล่างนะครับสถิติตั้งต้นนะครับ2พฤษภาคมนะครับ2พฤษภาคม 2564นะครับก็ผมจะเลื่อนขึ้นไปอย่างช้าๆนะครับนะว่าสูตรหรือว่าแนวทางนะครับที่ให้นะครับหลุดกี่ครั้งนะครับหลุดกี่ครั้งหลุด1ครั้งนะครับ1กันยานะครับหลุดครั้งที่1นะครับครั้งที่1 1กันยาหลุดครั้งที่1 16ตุลาครั้งที่2 16พฤศจิกครั้งที่3นะครับหลุด3ครั้งนะครับปี64นะครับปี64หลุด3ครั้งนะครับและก็วันที่16กุมภานะครับผมนะก็เข้าไปที่เลข9นะครับมาที่บนนะครับผมนะแล้วก็วันที่1มีนาเข้าที่เลข7นะครับเข้าที่เลข7นะมาที่07นะครับวันที่16มีนานะครับได้7และ8เหมือนเดิมนะครับได้7และ8เหมือนเดิมนะครับก็ให้ระวังไปที่เลขเดี๋ยวนะครับเลข8นะครับงวดหน้าให้ระวังไปที่เลข8นะครับผมคิดว่าเลข8น่าจะมีโอกาสมาทั้งบนและล่างไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับอาจจะเป็นหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะครับบนหรือว่าข้างบนอาจจะไม่มาอาจจะมาเป็นล่างก็ได้นะครับเลข8นะครับส่วนเลข7นะครับไม่คิดว่าน่าจะมานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะคำนวณสูตรอื่นๆนะครับมาให้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเลข7กับเลข8นะครับมีโอกาสมากน้อยเพียงใดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขเหมือนกันเลยนะครับเหมือนวันที่1มีนานะครับวันที่16มีนาก็ตัวเลขเหมือนกันนะครับ7และ8นะครับ7และ8นะครับผมนะมาที่เลข7งวดนี้ผมคิดว่า8นะครับมีโอกาสมาไม่ว่าจะบนหรือว่าล่างนะครับตอนนี้ก็รอดูคลิปต่อไปว่าผมจะคำนวณได้ตัวเลขอะไรสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ